ชมความงามดอกชบา ดอกชบาสวยงาม อันนี้ดอกอะไรใครรู้จักบ้าง เม้นบอกหน่อย โอเคเอาวันนี้นะ พามากินยำไก่แซบร้านนี้เรากินประจำอร่อยมาก เดี๋ยวดูเขาทำกันนะ ดูภาพเด้อ ใครอยากกินก็มานะ อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าเอื้ออาทรบางขุนเทียน1รับรองไม่ผิดหวังอร่อยมาก อร่อยจริง กินประจำ ดูวิธีการทำก็น่ากินแล้ว ชุดหนึ่งเท่าไหร่40เนาะ
ชุดละ40 บาท
ชุดละ40
40 50
แล้วแต่ลูกค้าสั่งเนาะแต่ขั้นต่ำ40 บาทเนาะ
ใช่ราคาเริ่มต้น50
โอเค
เอ้ย
40เริ่มต้น เนี่ยไปกินต่างข้าวเลยนะ เราไปกินต่างข้าวนะ ดูนะทุกคนน่ากินมาก เดี๋ยวใส่ถุง ดูนะทุกคนเพื่อนๆดูถุงเบ้อเร่อเลย ไปกินด้วยกัน